คลิปนี้ยาวมาก 8 นาทีนะครับ แต่งหน้าเป็นลุคนี้นะครับ ด้วยเครื่องสำอางใหม่ๆ แล้วก็เครื่องสำอางที่ยังไม่เคยรีวิวนะครับ ใครอยากดูไปดูกันเลย วันนี้จะมาแต่งหน้าลองของใหม่ๆ และของเก่าที่แบบว่าไม่เคยรีวิวกันนะครับ เริ่มแรกด้วย Dasique ตัวนี้เป็นแบบว่าเซรั่ม primer ก็คือเป็นเซรั่มนั่นแหละที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะครับ ลงแบบว่าก่อนกันแดดนะครับ ลงเป็นขั้นตอนเหมือนสกินแคร์นั่นแหละ แต่ว่าเออ มันก็ดีนะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีแบบว่าเหมือนตัวเดียวจบ ช่วยปรับสภาพผิวให้แบบพร้อมกับการแต่งหน้าได้ความชุ่มชื้นเพียงพอ feel นี้ระหว่างรอเซ็ตตัวก็คือ พัดหน้า ตั้งแต่มีพัดก็คือติดใช้พัดมาก 4EVE เห็นหรือยังต้องแบบ hot to hot hot แล้ว จริงๆก็คือนางมากับกันแดด Caudalie สูตรใหม่นะครับ เป็นเนื้อครีมครีมฟิลเตอร์น่าจะเป็น chemical นะทาง่าย ชุ่มชื้นไม่หนัก ดีนะ ไม่เล่นนะ ได้อยู่ ต่อไปราดด้วย primer แบบน้ำของฟิตนะครับ พวกเธอดูความ Amazing นะ ตัวนี้ก็คือเบอร์รูขุมขนคุมมัน จากหน้าที่วาวๆ ดูดิ ตัวนี้คือ work มาก แล้วจริงๆเขาดังมากด้วยแหละ ไม่เคยรีวิวให้เขาสักที ใต้ตากลบด้วย corrector ของ Huda Beauty นะครับ สี Pink Pomelo น้องจะมีความแบบว่าแซลมอนแซลมอนนิดนึง อุ๊ย เออว่ะ มัน work อยู่นะ ก็คือเกลี่ยสองข้างเทียบกันไม่ได้แต่ว่า ดูดิ มันเอาความคล้ำออกไปอยู่นะ แล้วก็คอนซีลเลอร์ทับได้เลย คอนซีลเลอร์ Dinto อันนี้คือแบบดีมากทุกคน สีแบบถูกต้อง อันนี้แปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของโอนิสักอย่างที่แบบว่าอยู่ในคอนวีอะทุกคน คือถูกแล้วก็ใช้งานได้เลย อู้หน้า bright ละ ต่อไปเป็น cushion ของ MAC นะครับ ออกใหม่อันเนี้ยคนผิวมันต้องถูกใจคือเนื้อเหมาะกับบ้านเรามาก ตึบตับปกปิดดี แล้วก็ให้ผิวแบบกึ่งกึ่ง matte ดูดิ ปกปิดแบบผิวใหม่ปะ แต่คือนางก็มีความเหลืองอยู่นะทุกคน เนี่ย อันนี้คือสีขาวสุดของเขานะครับ สี 15 ก็คือขาวเหลือง แล้วก็เหมือนมีแค่สี่สีห้าสีประมาณเนี้ย แต่เรื่องความผิวใหม่ก็คือต้องให้นางนะดูดิ ปกปิดแบบกริบมาก แล้วเราทวงคืนความสว่างด้วยคอนซีลเลอร์ลูน่านะ อันนี้จะเป็นสีแบบมันติดชมพูนิดนึงอะสวยมาก เราก็โบะลงไปเลย เห็นปะทวงคืนมิติให้หน้าสุดๆ หน้าดูมีมิติละ ยิ่งแต่งยิ่งหนา งงละ ถูก แป้งเซ็ตผิวของ Milk Skin อันนี้ก็คือเลิศมาก เขาจะมาพร้อมกับพัฟนะ แต่ว่าด้วยความที่วันนี้อยากได้แป้งบางๆ ก็จะใช้แปรงเอาละกัน คือเซ็ตผิวดีมากทุกคน แล้วแบบเนื้อแป้งละเอียดมาก very good blush เดี๋ยวใช้ของ MAC เหมือนกันละกัน อันที่เป็นนุ่มๆแบบเนี้ย ก็คือโซะๆเข้าไปก่อน ให้เป็นพื้น สีน่ารักมาก ใครชอบแบบว่า สีธรรมชาติธรรมชาติธรรมใจ ก็คือสีนี้ได้ ดูดิ ดูมีสีนิดๆ palette ตา Canmake เบอร์ 08 อันนี้คือแบบสีถูกต้องมากทุกคน แต่งง่ายๆ เป็นโทนชมพูที่แบบว่าไม่ใสเกินอะน่ารักมาก ถ้าเข้าตาจนแบบว่าลืมเอาแปรงไป แปรงใน palette ก็ใช้ได้ ปัดปาดไป เพราะว่าเนื้อครีมเขาเป็นแบบ คือเขาไม่ใช่เนื้อฝุ่นแบบฝุ่น มันเป็นฝุ่นแบบกึ่งกึ่งครีมอะคือติดตาดีแล้วก็ไม่ค่อยฟุ้งด้วย ไม่ค่อย fall out ดีนะ เนี่ยใช้ palette เดียวแต่ง จึ้งอยู่นะ สวยเลย แต่อยากพูดถึงสิ่งนี้ด้วย Dolly Eye ของ Lily by Red นะครับ คือด้านหนึ่งเขียนเงาใช่ไหม แล้วก็อีกด้านหนึ่งอ่ะ จะเป็นขาวแบบ matte ที่สวยมาก เนี่ย ปึ้ง สวยอายไลเนอร์ของ Dinto อันนี้ก็คือเลิศมาก มันจะเป็นปากกาใช่ป่ะ แต่ว่ามันเป็นสีแบบ เนี่ย เป็นสีโปร่งๆอ่ะ คือเนียนมาก ก็คือโคตรจะชอบเติมแค่แบบว่าเส้นเล็กๆ ตรงๆอ่ะไม่ค่อยตรงด้วย เนี่ยประมาณนี้ให้แบบหางตาดูยาวขึ้น ที่ดัดขนตาของซูเปอร์มัมวันนี้ก็คือ จึ้งอยู่นะทุกคน คือโคตรดัดขนตาไม่ค่อยเป็นก็ยังพยายามหาอยู่ ส่วนมาสคาร่าโคตรชอบของ Mood ที่มันเป็น multi fixer นะทุกคน คือมันเป็นด้ามเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็สีมันจะไม่ใช่สีดำเข้มมากอ่ะ มันจะเป็นเหมือนดำโปร่งๆนิดนึง ก็คือช่วยให้ขนตามันมีความแบบว่าตั้งขึ้นโดยที่ไม่ได้ดำหนา ไม่ได้volume มาก ไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าได้ความแบบขนตา blush โคจะเติมด้วย hint สี Husky Mauve นะครับ แต่ว่าสีเนี้ยมันเข้มโคตรแนะนำว่าลงมือก่อน แล้วค่อยมา tap tap ไม่งั้นมันอาจจะแบบว่ากระจายตัวไม่ดีแล้วแบบเป็นก้อนได้ แต่จริงๆเนื้อเขาก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะกรอบหน้า contour ด้วยเมลินดาสี Cool นะครับ สีนี้แอบคล้าย Fenty อยู่นะ สี amber คือเก็บกรอบหน้าดีมาก สีแบบเป็นเงาเนียนๆชอบมาก แล้วคือเกลี่ยง่ายนะ ก็คือแบบว่าถูๆไปได้เลย ไม่คราบไม่ปื้น กระจายตัวได้ดี เห็นปะเนี่ย คือเกลี่ยแล้วแบบ เออหน้ามีเงาละ contour Judydoll นี่คือแบบทำถึงจริงเข้าใจแล้วทำไมคนชอบ คือทำเงาจมูกได้ดีมาก มันแบบเทาอะคือเทาเลยนะ แต่แบบ เนี่ย งัดดั้งพุ่งมาก อ๋อ แล้วแปรงเนี้ยคืออยากบอกว่ามันดีมากทุกคนเป็นของ Sephora Collection นะครับ เบอร์ 57 เป็นแปรงคอนซีลเลอร์ แต่โคเอามา contour แล้วมันแบบพอดีมาก คือหัวมันจะตรงๆ แล้วแบบใช้แบบครีมก็ได้แบบฝุ่นก็ได้ แล้วมันแบบเนี่ย ดีชอบมาก เดี๋ยวใช้ Finish Powder ใหม่ของ Dasique นะครับ น่าจะเป็นแบบว่าแป้งที่ช่วยให้ผิวเบลอๆ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ เออ ได้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยขาวอะอยากได้แบบขาวๆนึกออกปะอันนี้ไม่ค่อยขาวนะ ค่อนข้างแบบว่าเกือบจะเรียกว่าโปร่งแสง โปร่งแสงได้เลยแหละ เนี่ย ประมาณนี้ ปากเดี๋ยวลอง lip liner ใหม่ของเมลินดานะครับ เพิ่งได้มาเลย หัวเล็กดีนะ เห็นไหมเอ่ย เนื้อดีเลยนะทุกคน บางทีเราจะทาลิปชมพูใช่ป่ะ แต่ว่าการกลบปากด้วยสีแบบส้มนูดนิดๆอะทำให้แบบลิปสวยขึ้นมาก ลงเป็น tint ของ Etude ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น tint สี matte นะ น่ารักนะ เนื้อบางๆ คือมันเป็นน้ำที่เซ็ตตัว matte อะ สีน่ารักเลย ตามด้วยสีที่เป็น gloss ไม่ใช่ gloss สิ ที่เป็น tint ฉ่ำนะ เป็นฉ่ำแบบเบาๆ ยังไม่สะใจเราต้องเติม Benetint สีน่ารักน่ารักเข้าไปข้างใน นี่ อุทัยทิพย์แบบไฮโซ โอ้ยไหลไหลไหลน่ารักละ gloss ใหม่ของ 3CE ไม่ได้รีวิวสักทีทุกคน น่ารักมาก แล้วมันฉ่ำแบบสุดชีวิต นี่ ดูดิ ฉ่ำแบบฉ่ำไฮไลท์โคตรชอบ stick ของเธอเธอนะทุกคน คือเอามาถูกับมือก่อน ให้มันวาวๆแบบนี้ warm ๆ แล้วก็เอามาแค่แบบว่า tap tap ผิวมันจะดูวาวขึ้นแบบไม่เหนอะหนะเลย เนี่ย สวยมาก จมูกใช้ไฮไลท์ของ Judy Doll แล้วกัน อันนี้ก็คือพุ่งดีนะครับ แล้วก็เอามาระเบิดหัวตาเล็กๆด้วยอู้รู้สึกอยากเติมลูกเล่นให้แก้มนิดนึงใช้ blush ลากะสีม่วงอันนี้นะครับ คือพอแก้มมันสีดูเท่ากันกระจายอ่ะ มันจะดูแบบแก้มอยู่ไหน ก็เลย เออเติมให้แบบว่าตรงนี้แหละ แก้ม นี่ ไม่ต้องเกลี่ยมาก ให้น้องเป็นก้อนๆแบบนี้ น่ารัก Finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สวยนะ เอาจริง นี่คือกลัวขุยมาก อันนี้ก็คือรอด ผิวสวยเลย ใครอยากให้ฟูดรีวิวตัวไหน แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปยาวๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ